สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำการ ตรวจเช็คแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ว่า อันไหนใช้ได้ อันไหนใช้ไม่ได้ อันไหนดี อันไหนเสีย นะครับ เราจะมาตรวจสอบมาเช็คกันยังไงได้บ้างนะครับผม อย่าง 2 ก้อนนี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ 32650 ทั้งคู่เลย นะครับ ก้อนนี้เสียแล้วนะครับ ก้อนนี้ยัง ใช้งานได้นะครับ เรามาวัดโวลต์นะครับ แต่ละก้อนดูก่อน อันนี้วัดแรงดันโวลต์ ก้อนนี้นะครับ ที่ผมทำตำหนิไว้คือก้อนที่มีปัญหานะครับผม รูแรงดัน 3.29 โวลต์นะครับ 2.39 โวลต์ก็ถ้ามองเผินๆก็ปกติ ก็คือมีโวลต์ปกตินะครับผม แต่ส่วนอีกก้อนหนึ่งนะครับผมมาอีกก้อนหนึ่ง อีกก้อนหนึ่ง 3.3 โวลต์กว่าๆนะครับ 3.3 โวลต์กว่าก็คือโวลต์ต่างกันนิดหน่อยนะครับผม ก้อนนี้และก้อนนี้นะครับ เรามาเปรียบเทียบกันดูนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง test load นะครับผม test load นี่ก็คือผมตั้งค่าไว้ ให้คลายโหลดนะครับจากแบตเตอรี่เนี่ย ออก 2.5 แอมป์นะครับผมให้คลายโหลด 2.5 แอมป์ แล้วก็แรงดันผมตั้งต่ำไว้ที่ 2.65 โวลต์นะครับผมถ้าเกิดผมกดปุ๊บแล้วก็ คลายโหลดเนี่ย 2.5 แอมป์ไปจนกว่าโวลต์ของแบตเตอรี่เหลือ 2.65 โวลต์แล้วมันก็จะสั่งตัดนะครับ ก็คือจะทำการเลิกคลายโหลดนะฮะเรามาดูกันแบตที่ดี อันนี้แบตที่ดีนะครับ ผมกดคลายโหลดนะครับผม ผมจะกดคลายโหลดให้ดูนะ ปั๊บ นี่นะครับผมมันคลาย 2.5 แอมป์เห็นไหมครับ ตัวนี้โวลต์นะครับลดลงมาจาก 3.3 เหลือ 3.2 กว่าๆนะครับผม แต่มันก็ยังแข็งค่อยๆลดลง ก็ถือว่าแบตลูกนี้ปกติ นะครับ ส่วนเรามาดูอีกอันนึง แบตที่มีปัญหานะครับผม แบตที่มีปัญหาโวลต์ 3.29 นะครับผมโวลต์ 3.29 ผมจะกด คลายโหลดเหมือนกัน เครื่องตัดเลยครับ ลองครั้งนะครับ เครื่องตัดเลย ก็คือผมคลายโหลด 2.5 แอมป์นะครับ พอคลายเสร็จแล้วโวลต์ของแบตก้อนนี้มันร่วงลงมาถึง 2.65 เครื่องเลยตัด นะครับ อีกที ดูนี่ครับ เห็นไหมครับ เหลือ 1 โวลต์กว่าๆนะครับ เครื่องตัดเลย คือมันมีแต่โวลต์แต่มันไม่มีแอมป์ ถ้าให้เปรียบก็เหมือนกับว่า แบตมันไม่แน่น มันไม่มีอะไรข้างในแล้ว มันมีแต่โวลต์เฉยๆ มันไม่เก็บไฟไม่อะไรทั้งสิ้นประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เอาไปตรวจสอบได้ ไปตรวจเช็คแบตเตอรี่ได้ว่ายังใช้งานได้ อยู่ไหม แบต100 แอมป์200 แอมป์ก็สามารถตรวจสอบด้วยวิธีนี้ได้เหมือนกันครับผม นะ เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อนๆเอาไปใช้งานกันได้ครับผม ครับสวัสดีครับ